ถ้าหากคุณทำธุรกิจขายของออนไลน์อยู่นะครับและกำลังปวดหัวกับข้อมูลที่กระจัดกระจาย ฟังทางนี้ครับ Microsoft Fabric นะครับคือแพลตฟอร์มวิเคราะห์ข้อมูลแบบครบวงจรนะครับที่รวมทุกอย่างที่คุณต้องใช้ไม่ว่าจะเป็น Data Engineering Power BI นะครับหรือว่า AI Copilot พูดง่ายเลยว่าจากเดิมที่ต้องใช้หลายโปรแกรมตอนนี้ Fabric ตัวเดียวถือว่าจบเลย ซึ่งตัว Microsoft Fabric ตัวนี้นะครับสามารถที่จะดึงข้อมูลได้จากทุกแหล่งนะครับวิเคราะห์ข้อมูลด้วย AI รายงานอัตโนมัตินะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ทันทีสำหรับใครที่ขายของออนไลน์นะครับ SME นะครับสามารถที่จะรวบรวมข้อมูลจาก Shopee Lazada Facebook ซึ่งการรวบรวมข้อมูลนะครับมันจะรวบรวมข้อมูลให้เองอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องไปเสียเวลารวบรวมข้อมูลเองครับเท่านั้นไม่พอนะครับยังสามารถวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าได้ด้วยนะครับว่าใครที่ซื้อบ่อยเพราะว่า Fabric เนี่ยมาพร้อมกับ Copilot นะครับที่ช่วยวิเคราะห์ Insight ซึ่งผู้ใช้งานเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานในการเขียนโค้ดเลยก็ได้ รวมถึงมีระบบการแจ้งเตือนอัตโนมัติด้วยนะครับในกรณีที่ยอดขายตกหรือว่าของใกล้จะหมดครับสำหรับสาย Content Creator นะครับเราสามารถที่จะใช้ Microsoft Fabric ตัวนี้รวบรวมข้อมูลให้กับเรานะครับจาก YouTube TikTok IG หรือว่า Social Media Platform ต่างๆนะครับแล้วก็เอามาวิเคราะห์ข้อมูลได้เลยนะครับว่าใครกำลังดูคลิปวิดีโอของเราอยู่หรือว่าดูนานแค่ไหนคลิปไหนที่คนชอบแชร์โพสต์แบบไหนที่ engagement สูงแล้วก็ใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูลว่าเนื้อหาแบบไหนที่กำลังมาแรงเราจะได้ไปทำให้มันตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าครับและยังสามารถใช้ Copilot ในการสร้าง report อัตโนมัติได้ด้วยนะครับไม่ต้องนั่งทำ report เองแค่พิมพ์คำว่าสรุป performance ของช่อง YouTube ในสัปดาห์นี้ Copilot ก็จะสร้าง dashboard ให้กับคุณทันที อันนี้ประหยัดเวลาง่ายมากๆ ไม่ต้องมีความรู้เรื่องโค้ดใดๆเลยครับและยังสามารถที่จะใช้ข้อมูล Insight เพื่อแจ้งเตือน auto ได้ด้วยนะครับเช่นถ้ายอดวิวคลิปตก ระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติ แล้วก็แนะนำวิธีการปรับเนื้อหาของเราได้ด้วย ก็เรียกได้ว่าทำให้ธุรกิจของเราสามารถที่จะสู้กับคู่แข่งได้ หรือว่าอยู่เหนือมากกว่าคู่แข่งนั่นเอง แต่ Microsoft Fabric ไม่ได้ทำได้แค่นี้นะครับสำหรับธุรกิจขนาดใหญ่นะครับสามารถที่จะทำ Data Warehouse ได้ด้วยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องของขนาดข้อมูลเลยนะครับธุรกิจจะใหญ่มากๆระดับประเทศเนี่ยก็สามารถใช้งาน Microsoft Fabric ได้ด้วยครับสรุปจุดขายนะครับ Microsoft Fabric เนี่ยเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะในด้านของข้อมูลนะครับช่วยให้เราตัดสินใจได้แม่นขึ้นทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็เติบโตได้อย่างรวดเร็วครับหากใครนะครับอยากจะให้ธุรกิจโตไวนะครับแล้วก็ต้องการที่จะใช้ Data แล้วก็ AI ให้เป็นนะครับตอนนี้ทาง Fusion Solution จัดให้นะครับมีเวิร์กช็อป1ต่อ1เนี่ยฟรีเลยนะครับสามารถที่จะเริ่มจากศูนย์เร่งสเกลลดต้นทุนประหยัดเวลาแถมปลอดภัยสุดๆนะครับด้วยเทคโนโลยีจากทาง Microsoft นั่นเองนะครับอย่ารอให้คู่แข่งของคุณแซงหน้านะครับลิงก์อยู่ในด้านใต้แคปชั่นนะครับ